มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน อนุมัติแจกเงินเพิ่ม 4 โครงการรัฐ เมื่อไม่นานมานี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติครม.ล่าสุด อนุมัติ 4 โครงการช่วยเหลือเยียวยาและกระตุ้นการใช้จ่าย โดยนายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ที่ประชุมครม.อนุมัติงบประมาณจำนวน 54,506 ล้านบาท โครงการลดค่าครองชีพ และเพิ่มกำลังซื้อของรัฐ 4 โครงการ โครงการแรก เพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนระยะที่ 3 เป็นการอนุมัติเงินช่วยเหลือซื้อสินค้าเพิ่มเติมอีก 300 บาท ในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม 2564 ทำให้ 2 เดือนนี้ จากที่ได้ 200 บาทเป็น 500 บาทต่อเดือนครับ ผู้ได้รับสิทธิ์กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13.6 ล้านคน วงเงินงบประมาณ 8,122 ล้านบาทครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ จากเดิม 200 บาท เป็นเวลา 6 เดือน โดยให้เพิ่มอีก 300 บาท ในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม รวมเป็น 500 บาท เป็นเวลา 2 เดือนครับ ผู้ได้รับสิทธิ์กลุ่มเป้าหมายผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ ผู้พิเศษ ที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต 2.3 ล้านคน งบประมาณ 1,384 ล้านบาทครับ โครงการคนละครึ่งเฟส 3 เดิมรัฐบาลอนุมัติให้คนละ 3,000 บาท ก็อนุมัติเพิ่มเติมอีก 1,500 บาท รวมเป็นเงิน 4,500 บาทครับ เริ่มใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 เงินเพิ่มอีก 1,500 บาท ได้ในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม หรือจนกว่าจะใช้สิทธิ์เต็ม วงเงินงบประมาณ 42,000 ล้านบาทครับ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เดิมวงเงินที่ใช้คำนวณ e-voucher ที่ได้ 60,000 บาท รวมกันได้คนละไม่เกิน 7,000 บาทครับ คณะรัฐมนตรีได้ปรับวงเงินที่คำนวณได้เป็น 80,000 บาท e-voucher ต่อคนจะได้รวมไม่เกิน 10,000 บาท กรอบวงเงิน 3,000 ล้านบาทครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ